โอ้ยสวยอ่ะ
กลางเมืองเอกมัยซอยหกนี่เรามาเยี่ยมเยี่ยมมองมองสุดหล่อของเราน้องท็อปแท็บสวัสดี
เออ ท็อปแท็บครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ในบรรยากาศของร้านชานะ อันนี้อันนี้ต้องถามอันนี้เป็นชาอะไรชาจีนชาญี่ปุ่นหรือ
เป็นชาจีนครับผม base ทุกอย่างของร้านจะเป็นชาจีนครับ
อ๋อการ
ทำไมมาทำอ่ะ
จริงๆอ่ะพวกผมเป็นคนชอบทานชาอยู่แล้วครับผมจริงๆมีหุ้นส่วนประมาณสี่คน
เออ
แล้วก็คนที่เริ่มต้นคิดเนี่ยก็เป็นรากฐานเป็นคนจีนเลย
คนจีนเขาบอกว่าการชิมชาเนี่ยมันเป็นศิลปะ มันเป็น art แต่คือร้านนี้เนี่ย
ใช่ครับ
Have a nice day เนี่ยคือชาล้วนๆเลย
เป็นชาล้วนๆเลยครับผมจริงๆก็มีชาจีนชาดอกไม้แล้วก็ชาผลไม้แล้วก็ adapt ชาจีนเนี่ยให้เข้ากับความชอบคนไทยด้วย แล้วก็มีชานมเหมือนกัน
เดี๋ยวนะพี่ทำความเข้าใจก่อน
อ๋อ
เพราะถ้าชาหนึ่งชาในการกินที่เราเคยเห็นคือมันจะใช้เวลานานมากเลยนะกว่าจะเทนู่นเทนี่เทนั่น
อืม
แล้วถ้าเราแบบรีบๆอ่ะเรามีแบบเร็วๆไหม
ใช่
อย่างรีบๆเหรอครับ มีครับทุกวันนี้เราก็มีลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาก็จะซื้อ take away ครับ
สมมุติถ้ามาร้านเนี้ย Have a nice day Tea and Bar กลางวันพี่มาพี่ก็มานั่งทำงานในนี้ได้
มานั่งทำงานได้สั่งชา enjoy พื้นที่ข้างบนมีให้นั่งประชุมงานนั่งทำงานได้สบายๆครับผม
ก็อยู่ในเส้นเอกมัยนะครับ ทีนี้พอมาถึงเราเราต้องสั่งอะไรบ้าง
ใช่ป่ะ
แนะนำเราหน่อย
มาถึงต้องสั่งอะไรบ้างครับ จริงๆมันมีหลากหลายเมนูมาก แต่วันนี้เดี๋ยวผมเตรียมไว้ให้ประมาณ ห้า เมนูแล้วกัน เป็น signature ที่ว่าทุกคนมาทานแล้วทุกคนชอบ
ห้าเมนูเลย
นี่ลุงลุงนั่งอ้าปาก
โอ้โห
ชามันมีห้าเมนูเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
โอ้
นี่มีเยอะกว่านั้นใช่ป่ะท็อป
เออ
มีเยอะกว่านั้น
แท็บ
มีเยอะกว่านั้น
คือเมื่อกี้เอา
อธิบายให้ลุงฟังหน่อยสิ
เอาปากหวอเลยเอ้าชามันไม่ได้มีอันเดียวนะเหลืองๆแล้วกินเลยเหรอ
มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะต้องการชาประเภทไหน ชาแต่ละประเภทก็จะมีรสชาติที่ต่างกัน ความขมความหวานของชากลิ่นของชา
อ่า
ความเข้มของชาครับ มันมันต่างกันหมดการทำชาเนี่ย
เฮ้ย
ถ้าเราใส่น้ำร้อนแล้วทิ้งไว้นานเนี่ย มันก็จะเข้มถ้าเราไม่ใส่น้ำมันก็จะอ่ะบางลง
เออ
มันอยู่ที่ว่าเราต้องการยังไงเลย
เอางี้ดีกว่าเอาตัวแรกก่อนเลยดีกว่าตัวแรกก่อนเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยๆคุยผ่านทีละตัวทีละตัว
อ่ะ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 มาเลยจ้ะ
คุณเพชรคุณว่ามาเลย
น้องเพชรว่า
อันนี้
ได้
มาน้องการน้องเพชรน้อง
เราเรียกเป็นบาริสต้าเหมือนกันไหม
ใช่ครับ
การ
อยากขออนุญาตให้เรียกว่าทีลิสต้าแล้วกัน
อ่าโอเค
ทีเลซ่า
ตัวแรกขออนุญาตแนะนำเป็นชานมเลยครับอันนี้เป็นตัวขึ้นชื่อของ
อ๋อ
อ่า
ร้านเลยครับ
ชานม
ใช่
สงสัยไหมครับ ชานมก็คือชานมทั่วไปที่เคยเห็นตามท้องตลาดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เหมือนชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวจะให้ลองทานชานมผมดูแล้วอยากให้ลองนึกว่าเอ๊ะกินชานมที่อื่นเนี่ยมันต่างกับชานมตรงนี้ไหม
หวี ชามีเชคนี้เลยเหรอ
ใช่ครับชานมของเราใช้เชคเลยครับ
ใช่ครับ ใช่
เขามีใส่อะไรข้างในด้วยนะน้องท็อปแท็บมีอะไรข้างใน
ข้างล่างคืออะไรอ่ะ
อ๋อนี่คือไข่มุกครับผม
อันนั้นน่ะน่ะชานมไข่มุก
อ่าชานมไข่มุกครับแต่เป็นไข่มุกที่เราทำเองนะครับ
อ๋อ ปกติเรากินอย่างเงี้ยคือมันจะออกมาจากเครื่องชงเลยนะอันนี้พี่เรียกว่าสดได้ไหม
ใช่ เรียกว่าทำสดบวกกับชาของเราเนี่ยผมการันตีว่าดีกว่าที่อื่นแน่นอน
นี
ใบ่ชาพวกนี้เราเอามาจากไหนอะ
สั่งตรงจากจีนครับ import จากประเทศจีนครับ
โอ้โห
มันมันจะแตกต่างจากไอ้ที่อยู่ในบ้านเราหรืออะไรเงี้ยคือไม่ได้เคลมว่าใครเจ๋งกว่านะเพียงแต่แค่อยากรู้ว่าทำไมถึงเลือก
อ่า
แตกต่างยังไ
จีน
อ่าถ้าความแตกต่างหนึ่งอันก็คือความสดและความเข้มข้นของชาเนี่ยครับแต่ชา
ง ใช
เออ
ของผมอะจะเป็นชาที่ราคาเรียกว่าต้นทุนสูงกว่านั่นเองก็คือเป็นชาคุณภาพที่ดีกว่า
่ อืม
และพอทำออกมาแล้วอ่ะเดี๋ยวลองชิมดูจะรู้สึกถึงความเข้มข้นของชาที่ออกมามากกว่าชาปกติ
คืออันนี้คือเรียกว่าชาไข่มุกใช่ไหม
เนี่ยเนี่ย ใช่ฮะ
ใช่ครับ
ข้างล่างเป็นไข่มุกแล้วข้างบนขาวๆนั่นคืออะไรอ่ะ
เป็นวิปชีสครับ
วิ วิปชีส
ฮะ
วิปชีส
ชีส
วิปชีส
ครับนมกับชีส
อันนี้คือวิปชีสหมายถึงวิปครีมผสมชีสลองคุณนก
ลองชิมดูครับ
อ่ะลองลองชอบเป็นคนชอบชานมไข่มุก
อ่า
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นตั้งแต่เขาพิถีพิถันเพราะว่ารู้สึกว่าสีของไข่มุกของเขาอะเนาะมันดูแบบ
อ๋อ เฮ้ย
homemade อะคือทำเองที่บ้านแน่นอน มันไม่ใช่สี commercial คือแบบหาซื้อได้ทั่วๆไป คือมันเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านเลย
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็ตั้งแต่ชาแล้วตั้งแต่นมละ เมื่อกี้เห็นนมเนี่ยเขาดึงออกมาจากช่องแบบมีความ
นมเขาขาวมากอ่ะ
ใช่มีความ freeze หน่อยๆเบาๆ
ขออนุญาตให้ได้ลองชิมวิปชีสที่เป็นสูตรของทางร้านก่อน
เออ
ให้หน่อยฮะ
อ่าแบ่งแบ่งพี่ออกนี่เป็นวิปชีสนะคะ
นี่
แล้วเมื่อกี้เขาทำกันให้เราสดๆ อ๋อแสดงว่าใบชาของร้านนี้เนี่ยเป็นส่งตรงจากเมืองจีน ซึ่งแบบเป็นที่เฉพาะที่ไม่ได้วางขายโดยทั่วไปพี่อ๋อ
ถูกต้องครับ
คุณนกลองดูหน่อยจะได้คนดูจะได้รู้กลิ่นว่ารสชาติเป็นไง
ให้ชิมชีส
ลองชิมชีสก่อน
ชีสใช่ไหม
อืมคุณผู้ชมหอมมาก
มันหอมยังไง
ขออนุญาตครับ
มันมีความหอมของนมแล้วรู้เลยว่านมสดอ่ะ มันละมุนอ่ะ พี่อ๋อว่าไง
กลิ่นชีสชัดเจนนะอ๋อมีเค็มปลายมานิดนึงตามเทคนิคของชีส
มีเค็มปลายนิดนึง นี่อร่อย
นมละเมียดมากเลยอ่ะ
คือนมคือดี ไม่เหมือนปกติทั่วไป หอมมาก
ผมถามได้ไหมแก้วนี้ประมาณเท่าไหร่
อ่าตัวนี้ถ้าเป็นชาอย่างเดียวจะอยู่ที่ หกสิบห้า บาทอ่าถ้าเป็นตัววิปชีสจะ สามสิบ บาท
มาแก้วที่สองเป็นอะไร
ก็
เป็นชาผลไม้ครับผม อันนี้ก็เป็นตัว
โอเคครับ
signature อีกตัว
วันนี้เรามีเรื่องใหม่เกิดขึ้นนะผมไม่รู้คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นแล้วที่เป็นบาร์แล้วชาแบบเนี้ยแต่นี่มันคือเรื่องใหม่ที่แบบสำหรับคนคนประมาณผมคือการที่ได้กินชาที่ถูกทำเป็นเมนูต่างๆชงต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยครับเป็นทีลิสต้าแล้วชงให้เราทานเงี้ยมันมีความสดของมันมากนะตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
ตัวนี้เป็นชาแดงแบบซางยูสุครับผม
ข้อเด็ดของร้านนี้ที่นกชอบนะ คือเหมือนแบบกลางวันเนี่ยเราเสิร์ฟพนักงานออฟฟิศหรือคนที่แบบว่ากำลังเหนื่อยล้ากับงาน
อืมอืม
แล้วเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะชาร์จพลังให้กับตัวเองเหมือนเมื่อกี้พี่อ้อกลางคอมแล้วกินชาปั๊บปั๊บเหมือนชาร์จพลัง
อืม อืม
ตกเย็นหลังห้าโมงปั๊บชาร์จพลังให้กับอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
อ่
ได้เหมือนกัน
ถูกต้อง
าใช่ครับ
เป็นบาร์ก็เป็นแบบ relax time ละเออไป
อันนี้คือจะเป็นชายูสุเฮ้ยโลโก้เขาน่ารักไหมเป็น
เดี๋ยวลุงเขาจะชิม
Have a nice day เป็นอย่างนี้เลยสวยเลยสวยเลยคือมันสดชื่นนะเราเรียกว่าเป็น fresh เป็นการ refresh อะครับพอมันไม่มีนมอะคนแบบเรามันก็จะแบบเอ้ยรู้สึกแบบเอ้ยมันโอเคมากมันสดชื่นกลิ่นส้มยูสุมันเราชอบอยู่แล้ว
เออ
ครับผม
แล้วก็หวานไม่ได้หนักมากโอเคเลยเอาละมาถึงตัวที่สามที่เราจะคุยกันคุณผู้ชมครับ
ใช่
อันนี้เราเรียกว่าเป็นความพิถีพิถันแล้วคุณนกบอกแต่แล้วมันคืออาร์ต
ผมเวลาทานชาแล้วชาร้อนแล้วก็พอเราได้มานั่งเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าตั้งใจในการทำชาแต่ละครั้งครับมันทำให้จิตใจเราสงบลง
อืม อืม อ
อ๋อมันเป็นเรื่องโฟกัสืละ
แล้วจริงๆแล้วตัวชาเนี่ยสามารถให้เราเราคามลงได้
ม อ๋อ
ครับผม
ตัวนี้คือชาอะไรครับ
ตัวนี้เป็นชาเหลืองครับ ชื่อว่า
อ้าว
วัวซาน ห่วงหยาครับผมจริงๆถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆนะครับชาเขาจะต่างจากชาเขียวสีเขาจะออกเหลืองเล็กน้อยครับผมแต่ว่าชาเหลืองเขาจะมีกรรมวิธีที่เขาเรียกว่าการอบเหลือง
อ๋อ
อันนี้เป็นวิธีที่สูญหายไปในช่วงสงครามจีนสมัยโบราณครับ
อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้ชงเลยนะแต่เราเห็นรู้สึกว่า
ก่อน
ขอดมได้ไหมจ๊ะขอ
มีความรู้สึกว่า
เชิญครับ
ดม
ในการทานชาจีนร้อนๆ
ได้เลยครับ แต่แต่ว่าถ้านม
พอชั่งน้ำหนักของใบชาเสร็จ
จริง
ขออนุญาตนะครับเราจำเป็นต้องอุ่นกาก่อนเพื่อให้กาเขา
อ๋อ
มีอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการใส่
โอ้ความรู้เว้ย
สำหรับใครที่ไม่รู้ครับตัวนี้คือเซตทำชาครับเชื่อหรือเปล่าครับว่าครั้งแรกผมไม่เคยรู้แล้วเพื่อนผมบอกให้ฟังว่าแต่ละคนนะครับที่คนชอบกินชาครับเขาจะมีถ้วยเนี้ยเป็นของเขาเองมันเป็นถ้วยประจำแล้วซึ่งหรือเปล่าครับมันมีการประมูลถ้วยครับถ้วยที่ใช้อย่างเงี้ยแล้วใช้ชาตัวเดิมมันประมาณสักสิบปีอะมูลค่าถ้วยมันเพิ่มขึ้น
ทีนี้เราต้องพอใส่น้ำร้อนไปอย่างนี้เราต้องรอกี่นาทีอะ
ถ้าเป็นชาเหลืองตัวนี้นะครับจะอยู่ที่หนึ่งนาทีครับเพื่อให้สารที่อยู่ในตัวใบชาของเขาออกมาได้เยอะที่สุดตลอด
ที่กรอง
อ๋อมันมีเศษใบชาร่วงๆเข้าไป
ใช่
ใช่ครับเราจะไม่ทานครับผม
หน่อย
ขออนุญาตเพิ่มเป็นเกล็ดนะครับเวลาเทชานะครับต้องเทให้หมดกานะครับไม่งั้นมันจะมีมีผลต่อกาชากาต่อไปครับ
จ้ะ
ๆอ่า
อ๋อมันมีความใสขอบคุณมากค่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชนกันก่อนชนชน
ขออนุญาต
ได้ครับกำป้าย
กำไป
ครับผมโอเค
ขอบคุณครับ
อืมหอม
เฮ้ยหอมมาก
ขออนุญาตนิดนึงนะครับหลังจากจิบลงไปให้อมไว้ในปากสักครู่หนึ่งให้กลิ่นของเขาฟุ้งอยู่ในปากอยู่ในเราจะได้กลิ่นชาที่
ได้ครับ อ่า
อืม
แบบว่าชัดเจนมากขึ้นครับ
เฮ้ยน้องลาออกไปอยู่กับพี่ดีกว่าไปชงให้พี่ที่ออฟฟิศเนี่ยมึงชงแล้วเล่าอย่างเงี้ยอ๋อ
มีคนเดียวพี่ <laughs> มีคนเดียว
อ๋อมีคนเดียว
วิแตกต่างเนาะ
ชาแต่ละแบบครับผมจะถูกใช้ในการเอามาทำแบบน้ำแต่ละประเภทมาคนละอันกันตัวที่สี่เป็นอะไรครับ
อืม อื ม
ตัวนี้จะเป็นชาสมุนไพรหรือชาดอกไม้ครับผม
อ่ะมาพี่เพชรอันนี้ทำยังไงต่อ
ครับผมตัวนี้จะเป็นชาดอกไม้นะครับแต่ว่าตัวชาตัวนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
อืมอันนี้มีดอกหอมหมื่นลี้ถูกไหมฮะกับดอกแก้ควยเนาะสองดอกครับผม
ฮะ
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอเติมน้ำร้อนเข้าไปกันอย่างนี้เลยเหรอ
เคยเห็นอ่าดิฟดิฟดิฟกาแฟไหมครับ
เออเออเออที่มันเป็นกลวยกระดาษอันนี้ก็เหมือนกันเหรอ
คล้ายกันคล้ายกันครับแต่อันนี้มันไม่ใช่ดอกไม้ธรรมดาครับมันเป็นดอกไม้ที่ทำเรียกว่ามันถูกทำมาเพื่อให้เป็นชา
หอม
แล้วนี่ขั้นตอนมันจะเป็นยังไงต่อเพชร
ร่วมไม่ได้
ตรงตรงนี้ก็แค่รอเวลาอย่างเดียวครับแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะฉะนั้นผมขออนุญาต
มาเมนูที่ห้าคืออะไรอาจารย์
มันเริ่มหกแล้วเนี่ยเห็นป่ะพี่ออดูดิพี่ออดู
เป็นตัว Mocktail Signature ของร้านครับผม Do not text me after work ครับ
Do not text me after work อันนี้เป็นม็อกเทลซึ่งมีชา
ใช่ครับมีส่วนผสมของชาและก็สมุนไพรด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
ตะกี้ตะกี้ที่ใส่ไปก็คือมีขิง
โอเค
ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อกี้
ชาอะไรนะ
ชาเป็นชาอูหลงครับ
ชาเลยสีเข้ม
อูหลงครับ
อูหลงครับ
อ่า
ๆอ๋อเขาผสมหลายอย่างนะเนี่ย
อ่า
อุ๊ยอยากกินชากุหลาบ
ก่อนอันนี้
ขิงชาอูหลงน้ำผึ้ง
ครับ ครับ
แล้วก็อันนั้นคือสีเหลืองๆคืออะไรนะ
อันนี้เป็นกรดซิตริกครับ เป็นสารให้รสชาติเปรี้ยวครับ
อ่า
กดเลยอาจารย์
กดได้เลยครับผมอ่ะเสร็จแล้วครับ
ขออนุญาตครับ
ว้า
อ๋อคือมันต้มในตามเวลาแล้วก็
ว
พอเสร็จแล้วเราก็กดลง
จากนั้นก็เอาน้ำออกมา
เอ้ยสวยเนาะเครื่องอันนี้สวยจัง
ใช่ครับ โอเคครับอ่า ใช้เวลานิดนึงอยากได้ของอร่อยต้องรอเวลานิดนึงครับ
เครื่องอันนั้นเขาใช้แก้วเป็นแบบเผาๆ อันนี้เนี่ยเขาใช้แก้วเป็นลักษณะแบบแก้วใสๆเลยแบบว่าอุณหภูมิ
ก่อนที่จะมาแก้วสุดท้ายมาดูแก้วอันนี้นะแก้วเก๊กฮวยนี่เดี๋ยวนะพี่ทวนอันนี้คือเป็นกล้วยหอมอะไรนะเก๊กฮวย
ไม่ใช่กล้วยหอมเก๊กฮวย
เก๊กฮวยกับอะไรนะ
อ๋อ
หอมมือลี
เก๊กฮวยกับหอมหมื่นลี้
หอมเหมือนลี้
ดื่มได้เลยไหม
ดื่มได้เลยครับ
ดื่มได้เลยครับรบกวนหยิบให้นะครับขออนุญาตนะครับ
อุ้ยหอมหอมอันนี้หอมขอบคุณครับ
โอ้คนละ feel เลยอะ
กำไป
รู้สึกแบบ
อืม
ถึงสมุนไพรรู้สึกถึงพลังนะครับ
คือเหมือนกินดอกไม้
ไม่อันนี้คือแบบเหมือนเหมือนเก๊กฮวยเก๊กฮวยผสมกับดอกไม้มันหอมเนาะ
อ๋อมันคนละ feel เนาะ
อืมมันมีความอุ่นในร่างกายที่แบบ
เออดีจังเลยอ่ะอร่อยแล้วนะ
คือถ้าสมมุติคนสั่งอันเนี้ยมันจะมีกลิ่นกลิ่นความสดของดอกไม้อยู่ นิดๆอะไรเงี้ย
อะไรที่มันแบบ
ดีดีมากๆอันนี้ดีจัง
บริสุทธิ์โดยที่ไม่ได้ใส่แบบสารเจือจางพวกแบบอย่างให้แบบน้ำตาลไซรัปอะไรเงี้ยทานเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพครับใช่
ใช่ อ๋ออันนี้มันก็คือเหมือนตัดเลี่ยนแล้วก็แบบเหมือนล้างอ่ะ
ใช่ครับ มันล้างร่างกายครับผม
น้ำร้อนแล้วก็ล้างด้วยสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยเนาะดีดีดี
ถูกต้องครับ
ท็อปคิดเรื่องต่อไปยังไงของ Have a
ท็อปแคป
Have a nice day Have a nice day ครับ
Nice Day เออคิด คิดยังไงต่อ
เรามี plan ว่าถ้าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาทานแล้ว happy กับเมนูที่เราทำมาเนี่ยเรา
เออ
จ้ะ
อยากจะยกเป็นชาอย่างเดียวครับไปขายตามตามห้างครับเหมือนเป็น
จ้ะ อ่า
pop-up เหมือนร้านชานมหรือร้านทั่วไปแบบนั้น
อ่าอ่าอ่า
อ่าฮะ
เพื่อให้คนได้ทดลองแล้วก็ได้ชิมมากขึ้นครับ
เราอยากจะพา Have a Nice Day เนี่ยไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับคนรุ่นใหม่ๆได้ได้เห็นว่าชาเนี่ยมันมีความหลากหลายจริงๆนะเราสามารถ
ใช่ครับ
อืม
ดึงมันออกมาใช้ในเมนูต่างๆได้มากมายกว่าที่เรารู้จัก
ใช่ครับที่เรารู้จัก
อ่าพอเมื่อกี้คนคนเสร็จอยู่ในน้ำแข็งเสร็จใส่ไอ้นี่เราไปแช่
ครับ ไม่ครับเรากำลังจะอัดแก๊สเข้าไปครับ
ขั้นตอนวิธีการ
อันนี้เป็น signature ครับจริงๆมันจะเร็วกว่านี้ครับผมแต่วันนี้เราค่อยๆ
อ๋อเหรอ
ไม่
ทำให้
ให้
เป็นไร
ครับ
โชว์โชว์โชว์
โชว์ก่อนครับ
เฮ้ยมันเท่ดีนะวันหนึ่งเราเห็นเทคนิคอย่างเงี้ยอยู่ในบาร์ค็อกเทลนะก็พูด
<laughs>
ครับ
ตรงๆแต่พอมาอยู่ในเครื่องดื่มที่มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายอ่ะมันรู้สึกว่า feel ดีนะ
เราพยายามแบบผสมผสานทุกอย่างเข้ามาด้วยกัน
Have a nice day
คือผมว่ามุมหนึ่งวันนี้นะที่คุยกันมาทั้งหมดนะคุณผู้ชมครับผมว่า ชาร้อนอ่ะผมว่ามันเป็นสมาธินะเพราะว่ากว่าจะกินได้โลกมันเร็วมากอ่ะแต่เนี้ยมันทำให้เราช้ามากและโฟกัสมันต้องค่อนข้างเยอะมากเลย
ใช่
แล้วถ้าโฟกัสไม่ดีสมาธิไม่ดีคุณรอไม่ได้หรอกหนึ่งนาทีอ่ะเพราะคุณต้องรีบแต่เนี้ยมันจำเป็นจะต้องรอให้ได้เพื่อให้เขาได้คุณภาพที่ดีที่สุด
ต้องเอาแก้วเพิ่มไหม อู้นี่ชา
นี่ชานะ
เหรอเนี่ยเออ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ชานะคะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ย
อันนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับผม ตัวนี้ครับบอกแล้วก่อนว่ามีดาราหลายคนมาทานแล้วและเขาบอกว่าเขา
อืมอืมอืม
happy มากเขาชอบมาก
ทีเนี้ยปกติแล้วเนี่ยคนจะทำธุรกิจชาก็คือมันเป็นแค่ชาก็คือมาชงชาแต่พอมาประกอบมีรสชาติอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยมันคิดขึ้นมาได้ยังไง
ครับ มันคิดขึ้นมาได้ไงก็เรียกว่าเป็นสิ่งแรกที่เราทำคือ base เราคือชา
เออ
เราพยายามเอาศาสตร์ต่างๆในการทำเครื่องดื่มนะครับผมมาลองผสมผสานดูและหาความเป็นไปได้อื่นๆมากขึ้น
เออ อ่าเดี๋ยวให้คุณนกกิน
ครับ
อ่ะลูกเหรอมา
อันเนี้ยฮะจริงๆแล้วมันมาจากการทำเบียร์ครับคือใช่แต่เราเปลี่ยนจากสมนาหน้ามาเป็นชา
เออ ลองดูอันนี้เป็น
อืม
signature เขานะครับ
เหมือนอะไรครับเนี่ย
อืม
<laughs> อร่อยไหมครับ
ขิงมาก
มันขิงเยอะไหม
มันขิงเลยอ่ะ
อืม
อืม ไม่น่าเชื่อว่ามันคือชาคุณผู้ชม แต่มันอร่อย
เออ
มันสดชื่น
เออ
ไม่เคยกินเลยเนี่ยต้น
และไอ้แก๊สแก๊สที่เขาอัดไปเมื่อกี้มันมีกลิ่นไหมหรือว่ามันเป็นแค่ฟอง
เป็นแค่โซดาครับ
เป็นแค่โซดา
อ๋อ
เป็นแค่แก๊ส ไม่ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ารสชาติมันเสียไปแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับชามันผสมกับขิง
เออ
มันทำให้แบบขิงไม่โดดจนเกินไป มันแล้วชาไม่ขมจนเกินไป
เออ
มันมันกลมกล่อมแล้วเข้ากันได้ดีมากเลยนะเนี่ย
เออ เออ วันนี้วันนี้เราเห็นร้านเราเป็นอย่างนี้เห็นทีลิสต้าเป็นแบบนี้เห็นลักษณะอย่างนี้เราชอบไหมฮะ
ครับ ผม happy มากครับผมเพราะกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็กว่าจะลงตัวขนาดนี้ก็ใช้เวลานานมาก
อ้าวคุณผู้ชมครับวันนี้เราพามาแนะนำอยู่ในย่านเอกมัยตรงนี้คือเอกมัยซอย
ครับ หกครับ
หก
หกอยู่ริมถนนเอกมัยเลยนะคุณผู้ชมนี่คือ
ครับผม
ติด กสิกร
Have a nice day Tea House and
Tea House and Bar
แอนบาร์
Bar
ร้านสีแดงขับผ่านยังไงต้องเห็นแน่นอนครับ
เออ
ครับ
อ่า
ก็ฝากไว้ด้วยครับคุณผู้ชมครับถ้ามีโอกาสก็สนับสนุนท็อปสนับสนุนทีมทั้งหมดนะฮะแล้วผมมี
ครับผม
ใช่
ความรู้สึกว่านี่เป็นความรู้ใหม่นะเป็นความรู้ใหม่กับเด็กรุ่นใหม่ที่เอามาแล้วก็มาสอนรุ่นเราอ่ะเพราะเรารู้แค่ว่าชาคือการเอาไอ้นี่ใส่เอาน้ำร้อนใส่รอเวลาแล้วก็เทแล้วก็กินแต่วันนี้เราได้เห็นแบบหลายๆอย่างหลายๆใบแล้วมันสามารถไปต่อได้อีกไปต่อได้อีกไปต่อได้อีกผมว่ามันเป็นการเรียนรู้มันมีความสุขดีนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสก็ลองดูครับนี่คืออีกทางเลือกครับ
ใช่ ใช่
Have a nice day ครับ
ครับผม
ค่ะ
Tea House and Bar Restaurant and Espresso เอกมัย
and Bar ครับ
Tumaretto
เออ
ไอ้ข้างหลังก็ตัดทิ้งครับไม่มีครับผม
อ่าเยี่ยมเยี่ยมมองมองวันนี้ก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ขอบคุณน้องท็อปแท็บมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย
ครับ โอ้เช่นกันครับขอบคุณมากๆที่มาครับผม ก็อยากสั่งสั่งแบบสั่งในแอปพลิเคชันต่างๆได้อ่ามีใช่
อ๋อเราสั่งได้ทางไหน
เอ้ยแน
ครับ
บ้างขึ้น่มาตามนี้เลยใช่ไหม
สั่งได้ใช่ครับสั่งได้ทางขึ้นมาตรงนี้ได้เลยครับอ่าครับผมแล้วหรือติดตามใน
อ่า
ไอ จี Facebook ได้ครับ Have a nice day Tea House and Bar ครับ
อ่าเราขึ้นไว้ให้หมดนะฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้นี่เราต้องมีวันดีๆเหมือนที่น้องบอกเลยคือ Have a nice day อย่างแน่นอนนะคะ
Have a nice day วันนี้ nice day ไหมครับ
Nice day มากๆสดชื่นสดชื่นมาก
เอ้ยโดนไปห้าเมนู
เมาเลย
ตาค้างเลยตอนเนี้ย
ๆวันนี้ลาไปก่อนวันนี้ลาไปก่อนนะคะครั้งหน้าจะไปเยี่ยมเยียนมองๆที่ไหนต้องติดตามค่ะวัน
ครับผม
ครับ
นี้สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ